จีบมาตั้งนาน พระเอกดังตอบแล้วทำไมไม่เรียกนางเอกว่าแฟน มันสาดความหวานกันไม่พักขนาดนี้แต่ความสัมพันธ์พระเอกโอบนิธิและนางเอกปรางกันนั้นรันกลับยังไร้สถานะ แฟน ล่าสุดหนุ่มโอบได้เปิดใจกับสื่อว่าเพิ่งตอบไปคราวที่แล้วเมื่อวีคที่แล้วเองก็อย่างที่บอกแหละ สงสัยไง อาทิตย์หนึ่งจะพัฒนาได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆ ก็ไม่ได้มีโอกาสที่สำคัญหรือยังไม่มีโอกาสไหนที่รู้สึกว่ามันพร้อมหรืออะไรยังไงเดี๋ยวชาวเน็ต Facebook ก็มาด่าผมอีกเดี๋ยวก็บอกว่า เนี่ย จะอะไรกันนักหนาจะเป็นแฟนก็บอกว่าเป็นแฟนก็วันนี้มันยังไม่ได้เป็นฟังแล้วจงเข้าใจตามด้วยนิดหนึ่งว่าบางคนก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าไม่อยากให้ใครเข้ามากดดันเราคือเรายังไม่กดดันกันเองเลยเดี๋ยวถ้าวันไหนเราพร้อม เราก็อยากจะบอกเองคือทุกวันนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วชัดเจนและจริงใจต่อกันรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนความสุขให้กันมากกว่า พร้อมฝากถึงชาวเน็ตอย่าจวกเลยใจเย็นใจเย็นคือเรารู้สึกว่าถ้าสมมุติผมเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรก็คงอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปช้าๆหรือไปเรื่อยๆดีกว่า เพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไงหรือว่าวันนี้เราอยากจะศึกษาดูใจกันให้แน่นอนก่อนอะไรอย่างนี้ใจเย็นใจเย็นกัน